สวัสดีครับสินสมุทร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นสินสมุทรช่วยเล่าถึงการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมในไฟต์นี้ให้พวกเราฟังหน่อยครับ
ก็เตรียมตัวมานานมาก คิดว่าจะได้ต่อยตั้งแต่ สองสาม เดือนที่แล้ว ก็เตรียมตัวมาตลอด ก็ซ้อมมาตลอดครับ ก็มีโค้ชวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยดูแลร่างกายผมด้วย ก็ตอนนี้ก็ฟิตมากครับ
โค้ชที่มาดูแลเรื่องร่างกายเรานี่มันทำให้เราแตกต่างจากไฟต์ที่แล้วหรือเปล่าครับ
ก็แตกต่างมากครับ เขาดูแลเรื่องกล้ามเนื้อเรา ดูแลเรื่องการกิน ก็ต้องดีกว่าเดิมครับ
เห็นผลไหมครับ
ก็เห็นผลครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะ กล้าม กล้ามมันเห็นผล แต่ตอนต่อยเราก็ต้องดูอีกที <laughs> ตอนซ้อมก็รู้สึกว่าเร็วขึ้นออกมาได้เร็วขึ้น
แต่ตอนซ้อมเป็นไงครับตอนซ้อมแล้ว ว่า
คล่องขึ้นอะไรแบบนี้ครับ
โอ้รู้สึกว่าทางตัวคู่ต่อสู้ของเราฮะเหมือนจะให้สัมภาษณ์กับทาง วันแชมเปี้ยนชิพว่าเมื่อใดก็ตามที่เขาเข้าถึงตัวเราเขาบอกว่าเกมมันจะจบ
อันที่จริงผมเห็นผมแล้วก็ผมเห็นนี่ เห็นแล้วผมก็ยิ้มนะ ผมก็โอ้ยรู้สึกว่ามันเข้าแผนเรา แต่ต้องรอดูนะ ผมก็ไม่ประมาท
ไม่บอกสักหน่อยว่าคุณเตรียมอะไรไป
ผมบอกแผนไม่ได้ก็ให้ผมต้องประสบความสำเร็จ แผนผมมันต้องประสบความสำเร็จก่อน ผมถึงจะบอกนะ
<laughs> โอเคให้ให้ภาพบนเวทีเป็นตัวบอก
ใช่ครับผม
อ่าคราวนี้ถ้าเราจะถามว่าถามถามถึงความมั่นใจของเราเนี่ยเรามีความมั่นใจในไฟต์นี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ผมมั่นใจเต็มร้อยนะครับ ก็มั่นใจตลอดทุกไฟต์ก็ต้องมั่นใจในตัวเอง ก็มั่นใจ แต่ก็ไม่ประมาทนะ
อืมถ้าจะให้ถ้าจะให้ทำนายผลการชก
ก็ผมคิดว่าผมต้องเป็นคนชนะนะ ก็ต้องมั่นใจนะ
อืมถ้าอย่างนั้นเราจะได้เห็นโบนัสไหม
<laughs> อ๋อผม ผมไม่รู้นะ ผมก็โฟกัสไปที่ชัยชนะก่อน แต่โบนัสถ้ามันเกมมันออกมาดี เดี๋ยวก็ได้เอง
อ่าถ้าพูดถึงนี่หลังจากเสร็จไฟต์นี้เราคิดว่าตัวเราเองเนี่ยมีดีเพียงพอที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกได้ยัง
ผมก็พยายามตลอดที่จะไปชิงแชมป์โลก ผมพยายามตลอด ผมก็ต้องแล้วแต่โปรโมเตอร์ด้วย ว่าให้ผมชิงหรือเปล่า ฟอร์มดีหรือเปล่า ผมตัวผมเองผมอยากชิงอยู่แล้ว นัก นักมวยทุกคนก็อยากชิงอยู่แล้ว
อืมคราวนี้ผมถามย้อนกลับไปถามถามสินสมุทรในฐานะคนดูถึงไฟท์ที่ทางลีเกียนอ่าแพ้คะแนนทางด้านของอเล็กซิสเออในฐานะคนดูช่วยบอกเราหน่อยครับว่ามันมันเป็นยังไง
ก็คู่ชก เอ่อ ลีเกนก็เขาก็มาดีนะ คนนั้นก็เขาก็สู้ดีอึด แล้วก็ได้นับ แล้วก็ลีเกนก็สู้ได้ดี แต่แค่พลาดไปโดนนับก่อน ก็ต้อง มันก็เป็นแบบนี้มวยมันก็บางวันมันก็ดีบางวันก็ไม่ดี มันเป็นแบบนี้
แล้วถ้าถามถึงตัวลีเกียนเอง ในตอนที่เขาต่อยกับคุณกับลีเกียนในการในในไฟต์ล่าสุดเนี่ยที่ต่อยกับอเล็กซิสเนี่ยคุณคิดว่าลีเกียน drop ลงกว่าเดิมเยอะไหม
ผมคิดว่าไม่ได้ drop อะไรเลยนะ ถ้าถ้าใครได้ดู มันเป็นจังหวะที่เขาพลาดเฉยๆที่โดนนับ เขาก็ยังเดินออกอาวุธเหมือนเดิม แต่คู่ชกต้องบอกว่าอีกคนนึงเขาก็อึด แล้วก็ทนอาวุธของลีเกียนได้ ต้องนับถือแชมป์คนใหม่ปะผมคิดว่า ชื่ออะไรผมผมไม่รู้เหมือนกัน
อเล็กซิส
อเล็กซิสโอเค
นิโคลนิโคลัส
โอเคอเล็กซิส
โอเค
โอ <laughs> เค
นี่คุณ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 พูดถึงอเล็กซิสนิโคลัสนี่มีความเป็นไปได้ไหมว่าตัวเราเองอ่ะอาจจะข้ามสายไปต่อยในแบบคิกบ็อกซิ่ง
ก็ผมก็ผมก็ต่อยได้นะ ผมไม่ใช่เป็นมวยที่สไตล์แบบว่าปล้ำจับคอตีเข่าอะไรแบบนั้น ผมไม่ใช่เป็นสไตล์แบบนั้นเลย ผมสามารถต่อยคิกบ็อกซิ่งได้
โดยตรงคือต่อยคิกบ็อกซิ่งได้อยู่แล้ว
ใช่ครับผม
กับคู่ต่อสู้ของเราย้อนกลับมาถามนะครับคู่ต่อสู้ที่เราจะเจอกันในวันเสาร์นี้แล้ว กังวลใจอะไรปะ
ก็ไม่ได้กังวลใจอะไร แต่ผมต้องไม่ประมาทเขา เพราะเขาก็เป็นนักมวยที่อันตรายจริงๆ เขาอันตรายผมก็อันตรายเหมือนกัน ก็ต่างคนก็ต่างเหมือนมีอาวุธสงครามเหมือนกันนะ ก็มันก็อันตรายทั้งคู่ มันก็หนักด้วยกันทั้งคู่แหละรุ่นนี้
สุดท้ายนี้แล้วครับเราก็ได้ข้อมูลไปพอสมควรแล้ว มีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนๆมวยที่รอเชียร์สินสมุทรในคืนไม่ใช่ในคืนสิในเช้าวันเสาร์นี้
ก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ผมครับ